เอาละครับมีประเด็นหนึ่งที่อยากจะคุยกับพี่น้องเกษตรกรวันก่อนเราคุยกับอธิบดีกรมการข้าว
ฮะ
นะครับแล้วก็นโยบายของรัฐบาลนายกก็พูดมาตั้งก่อนรัฐบาลนี้มาถึงจนกระทั่งปัจจุบันนะนะ
ครับ
เรื่องของเกษตรแปลงใหญ่
โอ้ดังมาก
นะครับนาแปลงใหญ่
อืม
มันคืออะไรอ่ะ
มันต่างกันหรือเปล่า
เออชาวบ้านทั่วไปที่ไม่ใช่ทำการเกษตรนั้นก็ฟังว่ามันแล้วจะทำยังไง
อืม ครับแล้วถ้าไม่มีนาทำได้หรือไม่
คนเป็นเกษตรกร ที่เขาอยากจะร่วมโครงการแล้วเขาจะรับเริ่มนับหนึ่งอย่างไร
<laughs> ใช่ครับ
นะครับ
อืม
ก็ไปคุยท่านอธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตร
ครับ
ท่านเข้มแข็งยุติธรรมดำรงครับสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับท่านครับ สวัสดีครับพี่ถนอมน้องบินครับสวัสดีครับ
ครับผมผมถนอมกับคุณบินครับท่านครับชวนท่าน
ครับ
ครับผม
มาคุยวันอาทิตย์นะครับเพื่อขอความรู้ท่านหน่อยครับท่านครับเกษตรแปลงใหญ่คืออะไรครับท่านครับเออ
เอ่อระบบการเกษตรแบบแปลงใหญ่นะครับ เป็นระบบซึ่งเรามองว่า หากมีการรวมกลุ่มของพี่น้องเกษตรกรที่ดำเนินกิจกรรมคล้ายๆกัน นะครับ
ครับ
ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเป็นพี่น้องเกษตรกรปลูกข้าว ก็ปลูกข้าวลักษณะคล้ายกันทำ ปลูกทุเรียน หรือปลูกพืชชนิดอื่นปลูกผัก เรามองว่าถ้าหากพี่น้องเกษตรกรมารวมกลุ่มกันแล้วเนี่ย จะเกิดอำนาจบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้น ยกตัวอย่างเช่นอำนาจในการต่อรอง ในการที่จะขายผลผลิต ถ้าขายรายเดียวมันไม่มีอำนาจในการต่อรอง
ครับ
ครับ
แต่มีการอำนาจในการซื้อของได้ถูกลงก็คือซื้อของล็อตใหญ่ ยกตัวอย่างเช่น ในการซื้อปัจจัยการผลิตซึ่งมาเอ่อเอามาใช้ในกิจกรรมของแต่ละกิจกรรมของของพืชชนิดต่างๆนะครับ
ครับ
สุดท้ายก็คือ ตัวของเจ้าหน้าที่ของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่จะเข้าไปให้ความรู้ ไปให้คำแนะนำไปช่วยเหลือในลักษณะต่างๆเนี่ยจะมีความง่ายขึ้นเพราะมีการรวมกลุ่มแล้วแต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าเกษตรกรรายย่อยซึ่งไม่ประสงค์จะเข้าแปลงใหญ่เนี่ยเอ่อเอ่อตัวกระทรวงเกษตรจะไม่ดูแลนะครับคือเราดูแลทุกคนอยู่แล้วเพียงแต่ว่าในระบบของการเกษตรแบบแปลงใหญ่เนี่ยจะมาทำให้การขับเคลื่อนเนี่ยดูเป็นรูปธรรมและจับต้องได้มากขึ้นครับ
อืม ครับ
ซึ่งตรงนี้เราทำมาตั้งแต่ปี
ถ้าถ้าเราบอก
สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า แล้วครับพี่ถนอมครับ
อ่าท่านครับถ้าเราบอกเกษตรพอพูดถึงเกษตรเนี่ยเราอาจจะเอาสัตว์สัตว์ก็แปลงใหญ่ได้ใช่ไหมครับประมงก็แปลงใหญ่ได้ใช่ไหมครับข้าวก็แปลง
ครับ
ได้ครับ
ใหญ่ได้ใช่ไหมครับสวนก็แปลงใหญ่ได้คือได้ทั้งหมดทั้งทั้งหมดเลยถูกไหมครับท่านครับ
ได้ครับครับ ครับ ได้ทั้งหมด จุดที่เราเอามารวมกลุ่มก็คือเราตั้งเกณฑ์ไว้
อืม
คร่าวๆอย่างนี้ครับว่าขอให้มีเกษตรกรรวมกลุ่มกันสักประมาณสามสิบราย
สามสิบราย
สามสิบรายซึ่งมีกิจกรรมคล้ายๆกันเหมือนกันเอาพูดง่ายๆว่าปลูกข้าวก็ขอเป็นชาวนาสามสิบรายนะครับถ้าเป็นปลูกยางก็สามสิบรายรวมกันเป็นเป็นแปลงใหญ่อันนี้ถ้าหากว่าเป็นลักษณะของพืชไร่เนี่ย
ครับ พื้นที่ล่ะท่านจำพื้นพื้นที่พื้นที่กำหนดไหมท่านสามสิบรายแล้วพื้นที่กำหนด
เนี่ยครับก็คือว่า ถ้าหากเป็นพื้นที่กว้างๆลักษณะของพืชไร่เนี่ย เรามองว่าสักประมาณ ไม่ต่ำกว่าสามร้อยไร่
อ่า
จำง่ายคือสามสิบไร่สามร้อยไร่
ครับ
แต่หากว่าถ้าเป็นพืชชนิดอื่นยกตัวอย่างเช่นปลูกผัก พืชสวนครัวนะครับอันนี้ก็เอาแค่สามสิบรายพอเพราะว่าการปลูกผักเนี่ยถ้าเป็นพื้นที่ใหญ่เนี่ยคงทำกันไม่ไหวกันนะครับ
ครับ
เอาง่ายๆตอนนี้ก็คือทำไว้สามสิบราย สามร้อยไร่สำหรับพืชไร่สำหรับพืชชนิดอื่นขอเป็นสามสิบไร่ตั้งต้นไว้เราก่อนนะครับ
ครับ ครับ
ถามว่าเราจะมาเริ่มยังไงดีนะครับก็อย่างนี้ครับว่าก็ให้มาพบกับเจ้าหน้าที่ของกรมส่งเสริมการเกษตรครับซึ่งเราเป็นเจ้าภาพในเรื่องดูแลในการขึ้นทะเบียนแปลงใหญ่อยู่นะครับก็
ครับ
อาจจะให้พี่น้องเกษตรกรนะครับก็ส่งผู้แทนมาก็ได้ครับมาหาเราที่สำนักงานเกษตรอำเภอหรือเกษตรจังหวัดมาแจ้งความประสงค์ว่าอยากจะร่วมในกิจกรรมของการเกษตรแบบแปลงใหญ่กับเรานะครับเราก็จะส่งเจ้าหน้าที่เนี่ยเข้าไปตรวจสอบทั้งในเรื่องของตัวสมาชิกครับในเรื่องของตัวพื้นที่ที่ทำการเกษตรนะครับอาจจะมีคำถามอะไรเยอะครับในเล็กสมัยแรกๆว่าสามสิบไร่หรือเอ่อสามร้อยไร่เนี่ยแปลงมันต้องติดกันไหมนะครับซึ่งในในระบบของเราเนี่ยไม่จำเป็นต้องติดกันเป็นผืนใหญ่
ครับ เออ ครับ
ครับ
นะครับแปลงใหญ่ก็จริงแต่ไม่ต้องเป็นผืนใหญ่เพราะว่าเราเข้าใจดีว่าการเกษตรของบ้านเราเนี่ยเป็นแปลงเล็กแปลงน้อยซึ่งอาจจะอยู่ในบริเวณเดียวกันแต่ขอให้มีการรวมกลุ่มการทำกิจกรรมลักษณะคล้ายๆกันนะครับมาขึ้นทะเบียนกับเราครับ
ครับ เอ่อ นิดลึกนิดนึงครับท่านครับว่า
ครับ
อยู่ต่างหมู่บ้านกันได้ ตำบลต่างตำบลกันได้ใกล้เคียงกัน
ได้ครับขอขอขอให้อยู่ขอให้อยู่ใน เอาเป็นว่าบริเวณเดียวกัน
บริเวณเดียวกันอ่าไม่ไม่เป็นเงื่อนไขให้เกิดข้อยุ่งยากว่าเข้าร่วมไม่ได้ใช่ไหมครับท่านครับก็คือว่าขอให้รวมกลุ่มกันเป็นหลัก
ใช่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 ครับผมครับ ใช่ครับก็คือขอให้อยู่ในบริเวณเดียวกันสามารถมาทำกิจกรรมกลุ่มด้วยกันได้
ครับ
นะครับเพราะว่ามันจะเริ่มมีกลุ่มกิจกรรมกลุ่มก็คือว่า ในกลุ่มของที่จะมาจดทะเบียนก็จะต้องมีประธานกลุ่มมีกรรมการมีเลขามีคนทำบัญชีคนเก็บเงินอะไรพวกนี้คือเราจะฝึกให้เขาทำงานแบบเป็นกลุ่มนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย
อืมรวมกลุ่ม
หากว่าเขาอยู่ไกลเกินไปเนี่ยเขาก็อาจจะไม่สะดวกเองแหละเพราะฉะนั้นนั่นคือตรงนี้อยู่ในการตัดสินใจของพี่น้องเกษตรกรว่าในการที่จะรับสมาชิกอะไรต่างๆเนี่ยให้เป็นสิทธิ์ของกลุ่มเกษตรกรที่จะมาขึ้นทะเบียนกับเราครับ
ครับ ครับถ้าสมมุติว่าใครฟังดูอยู่นะครับว่าเอ๊ะพอฟังท่านอธิบดีท่านพูดอย่างนี้ปั๊บเนี่ยเรารวมกลุ่มกันดีกว่า
สามสิบคน
นะครับก่อการกันขึ้นมาอย่างน้อยสามสิบรายนะครับ
อืม
ครับ
แล้วก็ไปพบเกษตรอำเภอ
ครับ
นะครับก่อนไปพบนี่เราต้องเตรียมอะไรกันไปบ้างหรือว่าหรือว่าบอกเกษตรอำเภอมาเจอกลุ่มเราหน่อยไหมหรือว่ายังไงท่านฮะ
ครับ ก็ได้ครับก็ยินดีทั้งสองทั้งสองทั้งสองกรณีนะครับ
อืม
จะ
ครับ
ให้เราไปพบท่านในพื้นที่ของท่านหรือส่งตัวแทนมาคุยกับเราก่อนเพื่อจะได้รับรายละเอียดแล้วก็กลับไปเคลียร์ในกลุ่มของท่านเองแล้วก็นัดวันกันมาเพื่อที่จะชี้แจงในรายละเอียดว่าหากจะขึ้นทะเบียนแล้วนะครับจะต้องทำอะไรบ้าง
ครับ ครับ
นะครับจะต้องมีกฎกติกาของกลุ่มไหมเอามาใส่กับเราว่าเออถ้าอย่างนี้ดี
ครับ
โดยเฉพาะเรื่องกฎกติกาภายในกลุ่ม
อืม
นะครับอันนี้อันนี้เป็นสิ่งที่ที่เราในฝั่งของการส่งเสริมเนี่ยเราอยากเห็นครับอยากเห็นความเข้มแข็งของกลุ่มแต่ละกลุ่มในแต่ละอาชีพครับคุณถนอมครับ
ครับ พอเขาพอเขารวมกันแล้ว
อืม
นะจูงใจให้เขารวมกันแล้วนะครับสิ่งที่เขาจะแน่นอนนะ
ครับ ครับ
เดิมต่างคนต่างทำต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างซื้อปัจจัยการผลิตก็ว่ากันไปนะครับ
ครับ
ฮะ
พอรวมกันเสร็จแล้วปั๊บเนี่ยประโยชน์ที่เขาจะได้รับจากการรวมตัวหนึ่งกับสองสิ่งที่รัฐกระทรวงเกษตรกรมส่งเสริมจะเติมลงไปไปช่วยเขาไปหนุนเขายังไงบ้างครับท่าน
ครับ ในการเติมครับแน่นอนก็คือในเรื่องของการให้ความรู้ในการทำการเกษตรพืชชนิดนั้นๆหรือสินค้าชนิดนั้นๆนะครับ
ครับ
ครับ
มันจะต่อยอดต่อไปคือในเรื่องของการทำแผนการผลิตครับ ว่าควรจะผลิตในช่วงไหนที่จะมีความเหมาะสมมากที่สุด
อืม ครับครับ
นะครับพอแผนการผลิตออกมาปุ๊บเนี่ยก็ เราก็จะเป็นพี่เลี้ยงในการดูแลให้เกษตรกรของกลุ่มแปลงใหญ่ดำเนินการตามแผน นะครับ เห็นว่าณตอนนี้เริ่มมีการจดบันทึกแล้วใช่ไหมครับ
ครับ
เขาบอกว่ามีแผนแสดงว่ามีการจดบันทึกซึ่งพี่น้องเกษตรกรใน รุ่นเก่าๆเนี่ยจะไม่มีตรงนี้เลย แต่พอมีแผนการผลิตนะครับดำเนินการตามแผนผลิตแล้วเมื่อถึงในเรื่องของฤดูการเก็บเกี่ยวนะครับในตัวก่อนที่จะแผนการผลิตเนี่ยในขณะเดียวกันนะครับ
ครับ
ส่วนหนึ่งของกรมส่งเสริมการเกษตรหรือหรือเจ้าหน้าที่ของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับ วิเคราะห์ตลาดก่อนหน้านั้นแล้วในเรื่องของการที่จะทำแผนในเรื่องต่างๆนะครับ ว่าผลผลิตจะเท่าไหร่ ไปหาตลาดไว้รองรับเลยครับในหลายๆแปลงของแปลงใหญ่ว่าทำไมถึงประสบความสำเร็จก็คือว่าเราหาตลาดรองรับซึ่งตรงนี้เป็นนโยบายของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ท่านให้ตั้งแต่ท่านเข้ามาดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับท่านดร.ฉลาดเฉมใจชีออนเนี่ยท่านบอกว่าก่อนส่งเสริมเราต้องหาตลาดไว้รองรับก่อน
อืม ครับ
นะครับ
อืม
สำหรับแปลงใหญ่เนี่ยก็คือเรา นอกจากแปลงใหญ่จะหาตลาดขายเองซึ่งเขาทำอยู่แล้วก่อนที่จะรวมเป็นแปลงใหญ่นะครับแต่พอแปลงใหญ่ปุ๊บเนี่ยถ้าหากว่ามีผลผลิตเป็นเป็น
ครับ
แปลงใหญ่ก็คือการรวมผลผลิตเราไปหาตลาดรองรับโดยการที่ไปประสานกับทางผู้รับซื้อรายใหญ่ๆของประเทศนะครับเพราะว่าถ้าเป็นรายใหญ่เนี่ยรายเล็กรายน้อยเขาเขาส่วนใหญ่ก็จะไปซื้อแต่ถ้าเป็น
ครับ
กลุ่มแปลงใหญ่แล้วเนี่ยบริษัท โมเดิร์นเทรดต่างๆเนี่ยจะมารับซื้อ ผลผลิตของพี่น้องเกษตรกรเลยนะครับ ยิ่งไปกว่านั้นก็คือถ้าหากมีข้อตกลงแล้วเนี่ยทางบริษัทจะส่งเจ้าหน้าที่การเกษตรเนี่ยเข้ามาคอยประกบดูแลการผลิตของพี่น้องเกษตรกรกลุ่มแปลงใหญ่ด้วยยกตัวอย่างเช่นกลุ่มแปลงผักต่างๆเนี่ยนะครับก็เป็นการช่วยเหลือเจ้าหน้าที่ของของรัฐ
อืม
ไปได้มากพอสมควรก็คือ นักวิชาการของบริษัทต่างๆเหล่านี้จะมาดูแลพี่น้องเกษตรกรเลยแล้วก็มีการตกลงราคานะครับณตอนนี้นะครับก็คือเจ้าหน้าที่ของกรมส่งเสริมเกษตรก็ดีหรือเจ้าหน้าที่ของกระทรวงเกษตรเราจะดึงตัวออกให้พี่น้องเกษตรกรเดินบริการตามกลุ่มของเขา
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็โดยมีผู้รับซื้อเนี่ยมาคอยควบคุมกำกับดูแลทั้งในเรื่องของปริมาณและคุณภาพ
อืม
ฝึกการทำงานเขา จากการเป็นเกษตรกร ให้เป็นผู้ประกอบการให้ได้นะครับ
เรามีเกษตรตำบลเกษตรอำเภอเป็นพี่เลี้ยงให้กับเอ่อ
มากไปกว่านั้น ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ได้ใช่ไหมท่านครับเข้าถึงใช่
อืม
ตรงนี้เราจะเป็นพี่เลี้ยงให้นะครับส่วนว่าตรงไหนที่ยังไม่มีตลาดรับซื้ออย่างที่ผมได้เล่าให้ฟังตอนต้นเนี่ยเราจะเข้าไปประกบนะครับแล้วหาตลาดค่อยๆขยับ
ไหมครับท่านนะ อืม ครับ
เออเขาเรียกว่าขยับขนาดของตลาดให้เขา นะครับช่วงต้นก็อาจจะหาตลาด ลักษณะของภายในจังหวัดนะครับ
ครับ
ในเรื่องของตลาดจังหวัดต่างๆตลาดนัดก็ดีหรืออะไรก็ดีเนี่ยให้เขามีช่องทางการตลาดที่แน่นอน นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นการช่วยพี่น้องเกษตรกรในการที่จะขายผลผลิตได้นะครับ
อืม
อืม
เราดำเนินการมาตั้งแต่ปีห้าเก้านะครับถ้าจำได้นะครับว่าในช่วงโควิดที่ผ่านมาจะมีโครงการยกระดับแปลงใหญ่ด้วยเกษตรสมัยใหม่และการเชื่อมโยงตลาดนะครับซึ่งเป็นงบเงินกู้
ปัด ครับ ครับ
กับเรารับพี่น้องจากเกษตรกรแปลงใหญ่เหล่านี้นะครับเข้ามา ขอรับการสนับสนุนเป็นเงินอุดหนุน ในการที่จะยกระดับของเขานะครับก็เข้ามา พอสมควรทีเดียวครับ สามพัน กว่าแปลงก็ได้เงินอุดหนุนไปเพื่อที่จะไปยกระดับแปลงใหญ่ของแต่ละแปลงนะครับไม่ว่าจะเป็นเอาเงินนั้นไปซื้อในเรื่องของเครื่องจักรเครื่องไม้เครื่องมือ ในเรื่องของการอำนวยความสะดวกต่างๆนะครับอันนี้ก็ประสบความสำเร็จนะครับจากการที่เราได้ประเมินผลมาครับคุณถนอมครับครับ
ครับ งั้นงั้นงั้นทวนอีกทีครับท่านครับว่าตั้งแต่ปีห้าเก้าจนกับปัจจุบันเนี่ยเรารวมกลุ่มเป็นเกษตรแปลงใหญ่ในจำนวน
ครับ ครับ แปลงใหญ่
สาม
ประมาณเกือบ
สาม
พันแปลงนี่
เก้า
พันแปลง
แหละครับท่านครับ
พันแล้วครับ แปดพันเก้าร้อย กว่าแปลง
แปดพันเก้าร้อยแปลง
อ๋อแบบ ครับถ้าคิด
ครับ
อืม
เป็นจำนวนของเกษเอ่อประชากรที่ที่เข้าร่วมเนี่ยครับเกษตรกรสักกี่คนนะ
มี ประมาณเกือบห้าแสน
ห้าแสนคน
อืม
ครับ
อืม
ถ้าเป็นรวมเป็นพื้นที่เป้าก็ประมาณเกือบเก้าล้านไร่
ได้เป้าไหมท่าน เก้าล้านไร่
ถ้าเป็นพื้นที่ถ้าไปในแนวของพื้นที่ก็ประมาณแปดจุดก็ประมาณเก้าล้านรอบตีกลมๆจำนวนเกษตรกรก็ประมาณเกือบห้าแสน ถ้ารวมเป็นกลุ่มก็ประมาณ เก้าพัน กลุ่ม
ครับ
นะครับแบ่งเป็นทั้งพืชครับก็คือเป็นข้าว พืชไร่พืชไร่ต่างๆก็จะเป็นชนิดเขาจะเรียกเป็นชนิดไปเลยนะครับก็คือเป็นข้าวโพดแปลงอ้อย นะครับถ้าเป็นไม้ผลก็เป็นแปลงทุเรียนมังคุดลำไยก็แล้วแต่ชนิดเป็นแปลงใหญ่
ครับ
เป็นชนิดไปเลย
ถ้าเป็นพืชผักก็บอกเป็นพืชผัก
พอรวม พอรวมกันแล้วเนี่ยประมาณ เก้าพัน กลุ่มเนี่ยท่านมันเกษตรกรเขาเข้มแข็งขึ้นไหมพึ่งพาตัวเองได้จริงไหมและลดต้นทุนแต่บอกว่าต้องลดให้ได้ยี่สิบเพิ่มยี่สิบอะไรเงี้ยนะครับมันได้จริงตามนั้นไหมท่าน
ครับ ครับ ก็คือ คร่าวๆนะตอนนี้ผมตีมาตั้งแต่เราเริ่มทำเนี่ยเราได้มูลค่ารวมนะครับ
ครับ
ไม่ต่ำกว่า สองหมื่นห้าพัน ล้าน
ครับ
ในภาพรวมนะครับใน สองหมื่นห้าพัน ล้านเนี่ยก็คือมันรวมอยู่ทั้งการลดต้นทุนการผลิต
ครับ
แล้วก็ เพิ่มผลผลิตขึ้น นะครับ
ครับ
อืม
ตีรวมๆแล้วเนี่ยเราได้เงินกลับมาคืนจากการทำเกษตรระบบการเกษตรแบบนี้ประมาณ สองหมื่นสี่พัน ล้านแต่มันไม่ใช่แค่เงินดวงเดียวนะครับ เพราะเรามองว่า
ครับ
เกษตรกรที่เข้าร่วมในกิจกรรมแปลงใหญ่เนี่ยเราหวังเป็นยิ่งครับว่าผลิตภัณฑ์ของเขาหรือผลผลิตเนี่ยจะต้องผ่านมาตรการการเกษตรที่ดีหรือ จี เอ พี เป็นหลักประกันให้กับผู้บริโภคด้วย
ครับ
นะครับแต่อันนี้อยู่ที่ในความสมัครใจของพี่น้องเกษตรกรหากว่าจะพัฒนาไปสู่ระบบของเกษตรอินทรีย์เลยนะครับทั้งมาตรฐานของประเทศไทยหรือต่างประเทศอันนี้เรายินดีสนับสนุนนะครับโดยความร่วมมือของ
อืม
ทุกภาคส่วนของกรม ของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับไม่ว่าจะเป็นกรมส่งเสริมการเกษตรกรมวิชาการเกษตรหรือหน่วยงานเกษตรที่เกี่ยวข้องกับพี่น้องเกษตรกรเนี่ยเราเราสนับสนุนนะครับแล้วก็คอยดูแลให้กำลังใจกับพี่น้องเกษตรกรกลุ่มที่อยากจะพัฒนาตัวเอง ครับให้ให้มีคุณภาพของสินค้าเนี่ยเป็นที่ยอมรับของพี่น้องประชาชนทั่วไปหรือผู้บริโภคครับ
ครับ อืม
อืม
มาถูกทางไหมท่านถ้าพูดถึงว่าตั้งแต่จุดเริ่มต้นว่าเอ๊ะจากแปลงเล็กแปลงน้อยต่างคนต่างทำนะครับเอ่อ ต้นทุนก็สูงตลาดก็ไม่รู้อยู่ตรงไหนนะครับวันนี้รวมกลุ่มการรัฐส่งเสริมมีพี่เลี้ยงมีเกษตรอำเภอเกษตรตำบล
ครับ
อืม
เข้าไปกำกับดูแลให้ความรู้ให้คำแนะนำนะครับจัดหาปัจจัยการผลิตให้
ครับ
เมล็ดพันธุ์ให้ของคุณภาพแล้วก็ดูตลาดเชื่อมโยงให้กว้างไกลไปยิ่งขึ้นเนี่ย
ครับ ครับ อีกมิติหนึ่งครับที่จะนำเรียนก็คือเรื่องของเงินทุนครับ
ครับ
ครับ
เรามองว่าการเปลี่ยนแปลงใหญ่เนี่ย ก็ เอ่อเป็นการรวมกลุ่มแล้วนะครับถ้าหากในกลุ่ม นะครับอยากจะพัฒนาตนเองอย่างที่ผมได้เรียนให้ทราบตอนต้นว่าจากการเป็นกลุ่มเกษตรกรธรรมดาจะพัฒนาให้เป็นผู้ประกอบการได้ก็จำเป็นที่จะต้องใช้มีเงินลงทุนสักก้อนหนึ่งในการที่จะพัฒนาไม่ว่าจะเป็นการซื้อเครื่องไม้เครื่องมือเครื่องจักรอะไรก็ดีนะครับหรือโรงเรือนก็ดีเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
เราได้ประสานไปทางธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรครับว่า ช่วยคิดโครงการเพื่อที่จะช่วยเหลือเกษตรกรกลุ่มเหล่านี้ได้หรือไม่นะครับโดยใช้
อืม
มาตรการในการเงินกู้ดอกเบี้ยต่ำนะครับต่ำมากเลยครับ
ครับ
ดอกเบี้ยนี่ก็คือ หนึ่งล้านดอกเบี้ยแค่ร้อยเดียวครับ
อืมล้านละร้อยอ่
อืมล้านละร้อย
ล้านละร้อยนั่นแหละครับก็คือร้อยละ
า
ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับ
ครับ
แต่ถามว่าจะกู้ได้หรือไม่อย่างไรเนี่ยต้องต้องมีเอ่อเขาเรียกว่ามีคุณสมบัตินะครับแล้วก็มีแผนการตลาดมีแผนการผลิตที่ชัดเจน นะครับเพราะว่าแบงก์จะปล่อยเงินเนี่ยก็ต้องดูว่าจะได้คืนหรือไม่ นะครับแต่รับรองว่าถ้าถ้าท่านมีคุณสมบัตินะครับมีแผนการตลาดที่ชัดเจนจนทำให้ธนาคารเนี่ยมองเห็นว่าท่านสามารถคืนทั้งต้นทั้งดอกได้เนี่ยท่านได้รับเงินดอกเบี้ยต่ำตัวนี้แน่นอนนะครับซึ่งตัวนี้วงเงินเนี่ยเราได้ขอขยายไปแล้วนะครับจนถึงอีกหลายปีทีเดียวนะครับพี่น้องเกษตรกรซึ่งอาจจะเป็นกลุ่มแปลงใหญ่หรือมีการรวมกลุ่มอาจจะไม่ใช่แปลงใหญ่นะครับก็ลองไปปรึกษาหารือทางธกสดูผมคิดว่าเนี่ย
ครับ
ตั้งตั้งเงินกองทุนตั้งเงินก้อนนี้ไว้สำหรับพี่น้องเกษตรแล้วนะครับก็อยากจะให้ไปใช้กันว่า
ครับ
ท่านจะได้เงินอย่างน้อยก็ วงเงินเนี่ยอยู่ประมาณสักสิบล้านนะครับ
ครับ
ในของแต่ละกลุ่มเนี่ย เขาสามารถที่จะกู้ได้ถึงสิบล้านอาจจะไม่ต้องสิบล้านนะครับห้าล้านสามล้านห้าหกล้านอะไรก็ได้อยู่ที่แผนการผลิตของกลุ่มของท่านนะครับก็ลองเข้าไป
อืม ครับ สมมติชาวนาสัก
กับ
สมมติชาวนาสักสามสิบรายรวมกลุ่มกัน
ครับ
อืม
นะครับแล้วก็
ครับ
เข้าโครงการนี้ทำนาเกษตรแปลงใหญ่ ได้ผลผลิตอยากจะไม่อยากขายข้าวเองอะ
ครับ
ครับ
ไม่อยากจะขายโรงสีมาซื้อแต่เราอยากจะแปรรูปบรรจุถุงเองต้องการโรงสีชุมชนอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้น
ขายเองเลย อืม
ครับ
ถูกไหมครับท่านครับ
ได้เลยครับอันนี้อันนี้อยู่ที่ในแผนการผลิตของแต่ละกลุ่มว่า ท่านอยากจะให้กลุ่มของท่านเจริญเติบโตก้าวหน้าไปในทางใด
อืม
นะครับจะขายเฉพาะเป็น
ครับ
เอ่อเป็นข้าวเปลือกจะขายเป็นข้าวสารจะขายเป็นข้าวสารเป็นเป็นล็อตใหญ่หรือจะเป็นล็อตเอ่อถุงเล็กๆขายตามห้างตามห้างสรรพสินค้าหรือตามตลาดต่างๆอันนี้อยู่ที่กลุ่มของท่านครับ
ครับ ครับ
ครับ
กระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยเจ้าหน้าที่ของกรมส่งเสริมการเกษตรเองก็ดีเนี่ยเราจะคอยเป็นพี่เลี้ยงนะครับใน
อืม
อืม
สามปีแรกของที่ผมได้เรียนเรียนให้ทราบว่าในสามปีแรกของการจัดตั้งเนี่ยเจ้าหน้าที่ของกรมส่งเสริมการเกษตรจะเป็นก็เรียกว่าเป็นหัวหน้าทีมให้
ครับ
ครับ
คอยดูแลให้ท่านก่อน หลังจากสามปีปุ๊บเนี่ยเกษตรกรจะเลื่อนระดับของท่านมาเป็นประธานไปเป็นกรรมการเป็นอะไรของท่านเองเราจะดึงตัวออกเป็นที่ปรึกษาให้กับท่านอยู่ตลอดในในในกลุ่มของท่านนะครับ
ครับ
ท่านพอ
ไม่
พอถ้าถ้าย้อนกลับไปตั้งแต่กลุ่มแรกๆที่เริ่มตั้ง
ครับ
อืม
ครับ
นะครับแล้วก็ผ่านมาระยะหนึ่งเนี่ยหลายหลายหลายปีผ่านมาเนี่ยมันมีใหญ่ขึ้นโตขึ้นมันมันมีอะไรนะ
ครับ คือเขาโตขึ้นจนจากเป็นกลุ่มแปลงใหญ่นะครับจนทุกวันนี้เนี่ยบางกลุ่มจดทะเบียนนะครับเป็นห้างหุ้นส่วนจำกัดไปเป็นบริษัท
โอ้โฮ
สามารถที่จะส่งออกได้แล้ว
อืม อ
ครับ
นะครับ
อื
ื
ม
ม
โดยเฉพาะกลุ่มแปลงข้าวนี่ค่อนข้างจะชัดเจนแปลงข้าวแปลงเอ่อทุเอ่อแปลงผลไม้ต่างๆเนี่ยเขาเจริญเติบโตนะครับแล้วก็ก็เขาก็พูดเสมอว่าเขาโตมาได้ก็
ครับ
เนื่องจากการรวมกลุ่ม ลักษณะของการทำแบบแปลงใหญ่นี่แหละครับจนคำว่าแปลงใหญ่ติดปากเกษตรกรไปแล้วครับทุกวันนี้ครับ
ครับอืม ท่านครับนี่ อืม
อืม
เอ่อตอนนี้ได้ยินข่าว เอ่อที่ท่านนายกรัฐมนตรีเอ่อได้พูดถึงว่าซาอุดิอาระเบีย
ครับ
ต้องการข้าวจากประเทศไทย
ใช
นะค่รับพันหนึ่งก็คือบัสบาติกอะไรเงี้ยต่างๆเหล่านี้เป็นต้นสมมุติว่าเกษตรแปลงใหญ่สมมุติว่ามันได้ออเดอร์มาจริงๆนะท่านนะ
ครับ ครับ
อือฮึ
แล้ว
ครับ
แล้วเกษตรกรรวมตัวกันแล้วปลูกข้าวพันธุ์นี้แล้วก็ทำตลาดนี้ท่านมองเห็นช่องทางตรงนี้ยังไงได้บ้างท่าน
อืม
คือมันก็เป็นไปได้ครับก็คือว่า
จะเชื่อมโยงกับเรื่องนี้ท่าน
เอ่ออย่างที่ผมนำเรียนให้ทราบว่าถ้าหากมีตลาดกระทรวงเกษตรเนี่ยสามารถที่จะวางแผนในการผลิตให้ได้ นะครับเพราะเราอยู่ใน
อืม
ชัยภูมิที่มีความเหมาะสมในการปลูกข้าว ในการที่
ครับ
ครับ
จะผลิตผลผลิตผลทางการเกษตรอะไรก็แล้วแต่นะครับขอให้ มีเป้าหมายที่ชัดเจน ว่าจะมีคนที่จะรับซื้อเนี่ยครับในแง่ของการส่งเสริมก็ดีในเรื่องของการที่จะเอ่ออยู่ข้างๆพี่น้องเกษตรกรให้ทำกิจกรรมให้มันถึงเป้าหมายเนี่ยเป็นหน้าที่ของของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์อยู่แล้วครับ
ครับ
ขอให้มีตลาดชัดเจนเอาง่ายถ้าตลาดชัดเจนเราสามารถทำ
คือถ้าได้ออเดอร์มาก็ ไป ถ้า ถ้าได้ออเดอร์มาก็ไปใส่กลุ่มพี่น้องเกษตรกรซึ่งเขาพร้อมอยู่แล้วที่เขาทำการผลิตอยู่แล้วอ่า
ใช่ครับ ใช่ครับก็ก็คือก็ก่อนเน้นนั้นมันคือว่ามาเราไม่ได้เน้นที่กลุ่มแปลงใหญ่อย่างเดียวเราเน้นเกษตรกรที่มีความพร้อม
ครับ
ด้วยนะครับทั้งแปลงใหญ่และก็แปลงรายย่อยก็สามารถที่จะรับการสนับสนุนเช่นนี้ได้เช่นกันครับ
อืม อืมอีกประเด็นหนึ่งครับท่านครับ เกษตรพันธสัญญา
ครับ
นะครับ เอ่อ เข้าใจว่ากฎหมายมีปีหกสองใช่ไหมครับท่านครับเกษตรพันธสัญญาเรื่องนี้ยังไงครับท่านเราเราส่งเสริมกันยังไงเราขนาดนี้มันก้าวหน้าไปขนาดไหน
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ เกษตรพันธสัญญาก็จะมีความชัดเจนมากขึ้นนะครับถ้ามองดูก็เหมือนจะมีการต่อเนื่องจากเกษตรแปลงใหญ่เท่าที่ผมที่ผมคุยฟังมาเมื่อกี้นี้
ครับ
แต่ว่าอาจจะไม่ใช่เป็นแปลงใหญ่แต่เป็นการทำความตกลงระหว่างผู้ซื้อและผู้ขายครับ
ใช่ครับท่านครับ ครับ ครับ
ก็คือตัวเกษตรกรกับคนที่จะมาซื้อ
ครับ
อันนี้ก็จะมีการระบุค่อนข้างจะแน่ชัดชัดเจนว่าทั้งสองฝ่ายนะครับมีการตกลงร่วมกันตั้งแต่เริ่มของการผลิต นะครับในเรื่องของว่าโอเคอยากจะได้สินค้าชนิดไหนจำนวนเท่าไหร่คุณภาพอย่างไรตกลงราคา
อืม ครับ
นะครับแล้วก็มีการลักษณะเหมือนทำธุรกิจร่วมกันนะครับในการที่จะให้คำปรึกษาหารือจนจนสุดท้ายได้ผลผลิตมานะครับคนขายก็เอาสินค้าไปให้คนซื้อก็เอาเงินให้แต่เป็นสัญญา
ครับ ครับ
อันนี้อันนี้คร่าวๆ
เชื่อม
ครับ
เชื่อมกับกลุ่มเกษตรแปลงใหญ่ได้เลยถูกไหมครับโรงสีสมมติโรงสีที่จะซื้อข้าวเนี่ยเอาละซื้อซื้อจากกลุ่มเกษตรแปลงใหญ่กลุ่มนี้นะครับโรงสีนี้ชื่อนี้อย่างนี้อย่างนี้
ก็ได้ครับคือทุกกลุ่มเอาเป็นเอาเป็นว่า ครับ ครับ
อืม
ทำกันได้เลยใช่ไหมหรือส่งออกก็ต่อเลยใช่ไหมครับท่านนะ
ได้เลยครับคือมันทุกกลุ่มทุกกลุ่มครับทุกกลุ่ม
อืม
แต่มันพิเศษก็คือมีการทำเป็นสัญญา แต่ปกติอาจจะไม่มีสัญญา
ครับ
แต่เกษตรพันธสัญญาเนี่ยคือคือต้องมีสัญญาเป็นพันธะ
มีสัญญามีข้อ
ครับ
ต่อกัน
ตกลง
ใช่ครับก็ก็เป็นสัญญาว่าเมื่อผลิตได้แล้วเกษตรกรต้องเอาผลผลิตมาขายให้กับให้กับเรา นะครับเมื่อเขาผลิตได้เราต้องไปซื้อจากเขา
ครับ
อันนี้ค่อนข้างที่จะมีลักษณะเหมือนเป็นสัญญา มาเป็นตัวเชื่อมว่าเมื่อผลิตแล้วขายได้แน่นอนหรือถ้าต้องการซื้อแล้วเนี่ยมีของขายได้มีของให้เขาซื้อแน่นอนนะครับอันนี้จะมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นในเรื่องของเกษตรพันธสัญญา
ครับ คือตอนนี้มัน
นะครับก็อาจจะมีรายละเอียดปลีกย่อยนะครับก็ก็หากสนใจที่จะทำเนี่ยก็เข้าไปดูในรายละเอียดได้นะครับในเว็บไซต์ของกระทรวงก็มีให้ศึกษาครับ
ครับ อืม คือ คือตอนนี้ถ้าเราดูว่าสมมุติเอาเนี้ยชาวนาเนี่ยเป็นเงื่อนไขหลักก็คือพอปลูกข้าวแล้วนะครับข้าวออกมาพร้อมกันนะครับข้าวเปียกบ้างข้าวข้าว
ครับ
มีความชื้นสูงบ้างนะครับชาวนาไม่มียุ้งฉางก็ต้องรีบขายโรงสีก็มาซื้อไปในราคาที่อ่า
ครับ
จะถูกครับ
ถูกๆนะครับเสร็จแล้วเขาก็ไปเก็บไปอบไปเข้าสู่กระบวนการแล้วก็ถึงเวลาก็เอาไปขายต่อส่งออกก็ได้ความได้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 ผลตอบแทนที่สูง
ครับ
อาใช่
ขึ้นมากแต่ว่าต้นทางนี่มันได้น้อยมากแต่ถ้ามันเป็นเกษตรพันธสัญญามันตกลงกันได้ไหมครับท่านครับว่าเนี่ยคุณผลิตผมสี
ครับ
ส่งออกแล้วทำให้เกิดความเท่าเทียมเกิดความยุติธรรมเกิดส่วนแบ่งกันมาที่เป็นธรรมเนี่ยครับท่านครับ
ได้ครับอันนี้อยู่ในขั้นตอนของการเจรจาตั้งแต่ขั้นต้นเนี่ยครับอย่างที่ผมเรียนแล้วว่ามีการวางแผนร่วมกันไงครับ
อืม ครับ
ต้องมีการวางแผนร่วมกันว่าเรา ผมต้องการสินค้าเกษตรกร ทำสินค้านั้นให้ผมมีการวางแผนว่าผมต้องการเท่าไหร่
ครับ
ในปริมาณเท่าไหร่ในคุณภาพแบบไหน
ครับ ครับ
นะครับแล้วจะขายผลผลิตผมในลักษณะของการเอามาเป็นแบบสดหรือแปรรูปแล้วหรืออะไรเนี่ยมีการคุยกันอยู่ในสัญญา
อืม
นะครับก็เหมือนทำสัญญาซื้อขายกันนี่แหละครับ
นี่คือเหตุผลว่าทำไมต้องเป็นเกษตรแปลงใหญ่มันจะได้เกิดอำนาจต่อรองถูกไหมครับท่านนะ
ถ้าเป็นแปลงใหญ่มันก็สามารถที่จะมีความดูดูว่าจะเป็นความสะดวกขึ้นเพราะ
ใช่
สินค้าถ้าบอกว่าจะส่งออกเนี่ยคงไม่ใช่จำนวนน้อยๆถูกไหมครับต้องมีการรวมกัน
ครับ
อืม
มาเป็นล็อตใหญ่เป็นบัล
ครับ
อันนี้ก็ก็ดูมาอำนวยความสะดวกระหว่างคนขายและคนซื้อถ้าถ้าคนขายมีการรวมกลุ่ม
อืม
เป็นกอบเป็นกำคนซื้อเขาซื้อทีเดียวไงครับแล้วเขาสามารถมาดูแล้วควบคุมคุณภาพได้เลยไม่ต้อง
ครับ
อืม
ไปเลยไปเล่ซื้อมาเพื่อที่จะเบาใหญ่แล้วก็ส่งออก
อืม
อืม
อย่างข้าวโพด
มันมีการเกื้อหนุนกันอยู่ในวิธีการใช่ครับ
อืม
ครับ
อย่างข้าวโพดครับท่านครับที่ผลิตอาหารสัตว์เนี่ยในนี้ก็แพงอะนะตอน
ครับ ครับ
ใช่ครับอาหาร
นี้นะครับก็ก็ต่างคนต่างปลูกกันอยู่ในทั้งพื้นที่ภาคเหนืออ้าวแล้วตอนถูกก็ถูกมีปัญหาตอนตอนตอนนี้ก็ไม่มีปัญหาว่าราคาดีแต่ว่า
ฮะ อืม
ครับ
เอาละมันมีโรงงานมีบริษัทที่ผลิตอาหารสัตว์ผู้ผลิตกับโรงงานผู้ผลิตรวมตัวกันเกษตรกรเป็นเกษตรแปลงใหญ่ปลูกข้าวโพดแปลงใหญ่แล้วก็ป้อนเข้าสู่โรงงานทำเป็นเงื่อนไขเกษตรพันธสัญญา
ครับ ครับ
มันเชื่อมกันอย่างนี้ได้อย่างเป็นรูปธรรมอย่างนั้นไหมท่านนะ
คือภาพที่เรามองอยากเป็นแบบนั้นนี่ครับ
อืม
เราอยากให้เห็นเป็นแบบนั้นเพราะว่าตัวเกษตรกรเองก็มีความมั่นคงไงครับรู้ว่าฉันปลูกแล้วฉันขายได้แน่ๆนะครับถ้าถ้ามีการตกลงราคากันแล้วก็ยิ่งอันนี้แน่นอนครับ
ครับ ใช่ครับ
ถึงจะบอกว่าตกลงราคาตามความชื้นก็โอเค
ถ้าเขาถ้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 าคุณรับซื้อไปขายแล้วคุณได้ราคามากขึ้นเกษตรกรก็ต้องได้ส่วนเพิ่มเติมขึ้นมาตามข้อตกลงอย่างไหมท่านนะ
อันนี้ อันนี้อยู่ที่การตกลงครับ
อ่า
เกษตรพันธสัญญาจะดีตรงนี้ครับก็คืออยู่ที่การตกลงเพราะว่า มันเหมือนกับว่าเราร่วมกันในการคิดที่จะผลิตสินค้าร่วมกันนี่ครับ มีการตกลงตั้งแต่ในเรื่องของตั้งแต่ปลูกเลยครับ
ครับ อืม
ตัวบริษัทหรือคนซื้ออาจจะเอ่ออำนวยความสะดวกในเรื่องของการให้เงินทุนอำนวยความสะดวกในเรื่องของการให้เครื่องจักรเครื่องมือ ปัจจัยการผลิตชิ้นต่างๆทำงานร่วมกันเสร็จปั๊บก็มาขายแล้วก็แบ่งเปอร์เซ็นต์กำไรกัน
ครับ อย่างเพื่อนบ้านเราบางประเทศนี่เขามีบริษัทที่เขาส่งออกสมมติส่งออกข้าวเขาก็ไปจ้างชาวนาผลิตอันนั้นก็คือจ้างผลิตจ้างปลูกได้
ครับ ครับ ครับ
ใช่ไหมสำเร็จไม่สำเร็จก็คือว่าจ่ายค่าจ้างไปกับสองเกษตรพันธสัญญานี่
อันนี้ถือว่าทำงานร่วมกัน
อ่าถ้าถ้าเป็นเกษตรพันธสัญญาก็คือเป็นข้อตกลงถูกไหมทำตามข้อตกลงกันอ่า
เป็นข้อตกลงครับ ใช่ครับเป็นข้อตกลงทำงานร่วมกัน ก็จะมีความชัดเจน
อืม
คนซื้อก็มั่นใจว่ามีของให้ซื้อแน่นอนคนขายก็บอกฉันก็ขายได้แน่นอนครับอันนี้คือคือเป้าหมายที่เรามองว่าเกษตรพัฒนาพันธสัญญาเนี่ยจะมาช่วยแก้ปัญหาตรงนี้ได้สร้างความมั่นคงให้กับเกษตรกรได้โดยเฉพาะเรื่องของตลาดครับ
ครับ ครับ อืม ครับฝากเป็นข้อสังเกตท่านอธิบดีไว้นิดหนึ่งครับท่านครับพอดีมาเจอเจอเจอกรณีเกษตรพันธสัญญาอยู่
ครับ เกษตรพันธสัญญา
กรณีหนึ่งก็คือคนเลี้ยงจระเข้
อืม
นะครับ
อ๋อ
ก็คือเขาไปทำเกษตรพันธสัญญากับฟาร์มจระเข้แห่งหนึ่งที่ชลบุรีแล้วก็เขาก็เอาจระเข้มาเลี้ยงตามข้อตกลงว่าโอเคได้ขนาดนี้แล้วก็จะส่งขายให้กับเขาเนี่ยนะครับ
ครับ ครับผมครับ
ปรากฏว่าในเวลาต่อมาเนี่ยมีปัญหาโควิดนี่แหละ
โควิดนี่แหละครับ
สองปีกว่า
ครับ
บริษัทที่ส่งออกจระเข้หนังบ้างอะไรบ้างเนี่ยก็ขายก็ขายจระเข้ไม่ได้เพราะขาย
ฮะ
ครับ
ไม่ได้เนี่ยคนเลี้ยงเกษตรกรต้องเลี้ยงจระเข้อยู่สองปีเต็มๆครับท่านครับ
เลี้ยงให้มันตัวใหญ่กว่าเลย
มันกินไก่ก็กินไปเถอะครับท่านครับ
อืม
มันก็เลยเขาก็ไม่มาจับเสียทีนะ
อืม
ไอ้ที่จับแล้วก็ไม่ไม่ได้เอาเงินมาจ่ายเขาตามเงื่อนไขสัญญามันก็เลยเป็นเกิดข้อพิพาทกันเกิดขึ้น
ครับ
ใช่ครับ
ซึ่งมันจะมีคณะกรรมการคณะหนึ่งที่ที่ทางกระทรวงเกษตรเขาดูแลอยู่ใช่ไหมครับท่านครับว่ากรณีที่เกิดข้อพิพาทเกิดขึ้น
อ๋อ ครับครับใช่ครับ ใช่ครับ
ผมจึงเห็นช่องว่างว่า พอมันเกิดปัญหาเกิดขึ้นเนี่ยในรูปแบบของบริษัทเนี่ยใช่เขายังพอพึ่งพาตัวเองได้แต่พอเป็น
อืม
ครับ
เกษตรกรที่จะต้องมาเลี้ยงและแบกรับภาระกันไปต่อเนื่องยาวๆแบบนี้เขาไม่ไหว
ใช่
ครับ
พอไม่ไหวมันมีแต่ต้นทุนผมก็เลยคิดว่าเอ๊ะถ้ากฎหมายฉบับนี้มันมีกองทุนขึ้นมาสักกองหนึ่งนะ
ฮะ
ครับ
เพื่อเพื่ออะไรฮะเพื่อให้
เพื่อเยียวยาตรงนี้นะ
อ่าใช่ไหมผู้
ใช่มันมีปัญหา
บริษัทเนี่ยซึ่งเป็นคนได้เปรียบต้องมีกองทุนนี้ถ้าเกษตรกรเขาเดือดร้อนปั๊บเอากองทุนนี้ไปช่วยเขาก่อน
ครับ
ต้นทุนเขาก่อนขออนุญาตฝากท่านท่านอธิบดีไว้เป็นข้อสังเกตนะท่านว่าเพราะผมดูแล้วมันไม่มีกองทุนครับท่านครับมันมีแต่ว่ามีข้อพิพาทเกิดขึ้นแล้วใครจะต้องทำหน้าที่ในการช่วยเจรจาครับท่านครับ
ครับ ครับผม ครับผมครับ ครับผมครับยินดีรับไว้นะครับครับครับ
อืม ครับ
อืม
วันนี้ได้ความรู้จากท่านเยอะเลยผมเชื่อว่าพี่น้องประชาชนก็คงจะพอเห็นภาพเห็นโอกาสเห็นช่องทางนะว่าถ้าเราจะทำการเกษตรให้เข้มแข็งยั่งยืนนะครับและ
ครับ
ครับ
สามารถที่จะต่อยอดไปต่อได้แล้วก็ ลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตได้เนี่ยก็น่าจะเห็นโอกาสนะครับไปเริ่มต้นสตาร์ทที่เกษตรอำเภอนะท่านนะ
นะ
ใช่ครับใช่ครับครับผม
อืมนะครับวันนี้ขอบพระคุณท่านเข้มแข็งยุติธรรมนะครับท่านครับสวัสดีครับ
อืมสามสิบคนครับ
ครับผมครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
ครับผมครับ
ครับ ครับท่านเข้มแข็งยุติธรรมดำรงนะครับอธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตรก็ชัดเจนนะครับว่าเกษตรแปลงใหญ่ก็คือเป็นการรวมกลุ่มกัน
ครับ
แต่ไม่จำเป็นนะครับว่าจะต้องเป็นข้าวได้ทุกพืชเลยสัตว์ก็ได้ครับได้ทุกชนิดนะ
ได้ทุกพืช ได้ทุกพืช ดีไหมผมว่านะ
มีอำนาจต่อรองด้วย
ผมว่านี่คืออาหารสมองให้กับคุณผู้ชมนะ
ใช่ลองมองกันดู
ให้โอกาสนะกับพี่น้องเกษตรกรในทุกกลุ่มนะ คือเราได้ยินว่าเกษตรแปลงใหญ่เกษตรแปลงใหญ่เกษตรแปลงใหญ่นายกก็พูดซ้ำๆๆๆๆประชาชนอาจจะฟังแล้วก็เฉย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 
อืม อืมอืม
หรือคนที่ฟังแล้วอยากจะทำแล้วก็ทำแล้วสำเร็จนี่ประมาณ แปดพันเก้าร้อย กลุ่มนะ
ใช่ครับเป็นห้าแสนคนแล้วอ่ะอืม
เอ่อตั้งเก้าแสน เออห้าแสนคนเก้าแสนกว่าไร่เนี่ยอันนี้ ทำแล้วประสบความสำเร็จ
ใช่
รัฐช่วยเติมเต็ม
ครับ
เริ่มต้นนะครับคุณผู้ชมครับอันนี้สิ่งที่เรานำมาพูดมาคุยกันก็เป็นอาหารสมองแล้วก็ให้มีโอกาสที่มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นสำหรับพี่น้องเกษตรกร
นะ ครับ